คลิปนี้มาตอบคำถามน้องคนนี้นะคะ เราจะเสกสร้างรายได้ทำอย่างไรคะ ง่ายมากๆเลยนะคะ ก่อนที่เราจะสร้างรายได้ได้นั้น เราก็ต้องมีงานถูกไหมคะ แล้วงานอะไรล่ะที่เรารักที่เราชอบที่เราถนัดหรือว่าเป็นสินค้าอะไรที่เรารู้สึกว่าเราใช้แล้วเราอินหรือว่าเราฟินเราสามารถที่จะทำรายได้กับสินค้าหรือบริการนั้นได้ค่ะ และหลังจากนั้นนะคะ กรณียกตัวอย่างเช่น ถ้าเป็นสินค้าเนาะเราก็เข้าไปศึกษาเรียนรู้นะคะ กับระบบการตลาดนะคะ รายละเอียดของสินค้านั้นๆด้วยค่ะ ไม่พอค่ะ พอเราเรียนรู้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราต้องมั่นใจก่อนว่าตัวเราอ่ะสามารถทำมันได้ เราเชื่อไหมว่าว่าเราทำมันได้ ถ้าเราเชื่อแล้วเราก็ลงมือทำค่ะ แต่การลงมือทำของเราไม่ใช่ว่าทำแค่ สาม วัน เฮ้ยพี่หนูไม่เห็นมีรายได้เหมือนกับเขาบ้างเลย หรือนู่นนี่นั่น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า no way ค่ะ ไม่ใช่ค่ะ การที่เรานะคะลงมือทำแล้วเราต้องลงมือทำอย่างต่อเนื่องพร้อมกับการฝึกฝนและการเรียนรู้ไปด้วย ไม่มีคนประสบความสำเร็จคนใดนะคะทำเพียงแค่ สาม วันหรือ หนึ่ง เดือนแล้วล้มเลิกค่ะ คนประสบความสำเร็จส่วนใหญ่นะคะ ยกตัวอย่างเช่นเอดิสันนะคะทำนะคะการทดลองประดิษฐ์หลอดไฟมากกว่า หนึ่งพัน ครั้งค่ะ เขาถึงประสบความสำเร็จ